ภะทันตา ภาวิกิตาจิตา ปริทังพนัน
สวสวนั่งบน
ต
อะไรนะไม่รู้ สุวนั่งบน
สัพเพ คาเมจารุเก กิริติกา รัตเต จันทลิเค
มาถึงมาถึงจุดนี้แล้วไม่ไหวแล้ว
วิมา เน เต เพระเทจกาเม จาโรอนาคังอเนเกงะ วาตุมิเก ตุ เต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเม ยะ กะกันทพนา กา เต สันตาสันติเกยังมุนิวะ ระวะชนังสัทธโวเม
เราต้องรู้ตัวเราต้องเริ่มแต่ตรงนี้
สุนั น ตุ ธัมมัสสวน กาโล อายัมปทันตา
บอกแล้วก็
ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทันตา ตัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจจามิตติยัมปิธัมมังชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังกัจจามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจจา มิ สัมพุทเทอัตเวสัญจตวาตสัญจสังอัสเกปัญจสัตตสังอัสสานินามามิติระสังหังเทสังธัมมันจะสังกัญจะอาตเรนะนามามิหังนมคารานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวงเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสงัสสเกตะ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 สงัส สานินามามิติระสังหังเทสังธัมมันจะสังขันจะอาตเรนะนามามิหังนมคารานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตระสเตอัตตจัตตานี สัตงัสเกวิสติสัตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวอเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตระสเตอัตตจัตตานิสัตงัสเกวิสติสัตตหัตสานินามามิติระสังหังเทสังธัมมันจะสังขันจะอาตเรนะนามามิหังนมคารานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเส สาธุ นะโมอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรม มัตตวากาตัสเสวะเทนิตานะโมมหาสังกัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโหมาตยารัตตัสสะรัตนัตยัตสาธุกังนะโมมคาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัตสัพพินโมกาลัปปภาเวนวิกัจจันตุปัตตวานโมการา นุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวงเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเส สาธุ ติยมปิอิมังอกิยังยัง สังกัสสะเตมะ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานัง เทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานัง
ไม่คิดห้องโน้น
สัทธังสุตวานิมมานรทีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรทีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวัตวัตถีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวัตวัตถีนัง เทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัตปรนิมมิตวัตวัตถีตังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวัตวัตถีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอธัม ภควตาปาราณติยังอิทิปตเนมิกถาเยอนุตตรังธรรมจักขังปวัตติทังอปฏิวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเก นะชีวาโลกัสมิอินติ อาเทวนาจะปาลานังพันติทานันจะเทวนาภูจาจะภูจนียานังเอธัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเตตวาโสจะปุเปจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิติจะเอธัมมังคลมุตตมังภาอุสัจจันจะสิพันจะวินโยจะตุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอธัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธตาจะคัมมันตาเอธัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตคานันจะสังฆโหหนวัจจานิคัมมานิเอธัมมังกลมุตตมังอารติวิรติปาภามัจจปานาจะทัญญโมอัปมาโตจะธัมเม สุเอธัมมังกลมุตตมังการโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอธัมมังกลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจตาสมนานันจะตัสนังกาเลนะธัมมสากัจจาเอธัมมังกลมุตตมังตะโพ
ให้ขึ้นบนตั้งแต่แรกไม่ขึ้นกัน
จะพรหมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอธัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธัมเมอิจิตตังยัตนะคัมปติอโศขังวิรจังเคมังเอตัมตโพจะพรหมจริยันจาริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอธัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธัมเมอิจิตตังยัตนะคัมปติอโศขัง วิราจังเคมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิปัตวานาสัพปัตตมปราชิตาสัพปัตตโสติงกัจจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ เมตัญจะสัพโรกัตมิงมานะสัมภาวเยอปาริมานังอุทธังอโทจติริยันจะอาสัมภาทังอเวรังอัตปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิกตมิตโตเอตังสติงอติตยพรัมมเมทังวิหารังอิธมาอุติตินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมตุวินัยเกทังนะอิจาตุกัปปะไสยังปุณเรติติ อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันทานิสิริงสปานิไอวิจิกาตตปฏิอุณนานาเพตระโพโมติกากถาเมรักขากถาเมปริทาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัทธันนังสัมมาสัมพุทธานังอุเทตยัญจักขุมาเอกราชางริสวันโตปตวิปภาโสตังทังนมัสสามิอริสวันนังปตวิปภาสังขยัจจกุตตาวิเร มุติวสังเยพระเตเมนะโมเตจะมังพาลยันตุนะมัตตุพุทธานังนะมัตตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตัง กัตวาโมโรจรติเอสนางอเพตยัญจักขุมาเอกราชางอริสวันโน ปัตวิปปาโสทังทังนมัสสามิอริสวันนังปัตวิปปาสังขยัจจกุตตาวิเรมุรติงเยพรามนาเวตุกุสัพธัมเมเตเมนะโมเตจะมัง ปาลยันตุนะมัตตุพุทธานังนะมัตตุโพธิยานะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังคตวาโมโร วาสมกัปปะเยติ อัตติโลเกสีลกุโนสัจจังโสใจยนุตยาเตนะสัจเจนะคาหามิสัจจกิริยามนุตตรัง ภาวะจิตวาธัมมพลังกริตวาปิเกสัจเตนะโมนัตเอสาเมสัจ อัติโลเกสีลกุโนสัจจังโสจยยุตยาเตนะสัจเจนะกามิสัจกิริยามนุตตรังอาวัจจิตวาธัมมพลังกริตวาปุปเกจิเนสัจจปรมวัสสายสัจจิกิยิกามคาสหันสันติปักขางปัตนาสันติปาตาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันธาชาตเวตปฏิกมะสาสัจเจกเตไมหังมหาปัจจลิโตสิกขีวัจเจ
อืม แต่ไม่เคยคุกเข่าให้ใคร พระแถวบ้านจะรู้พระตั้งพื้นอันนี้นั่งเก้าอี้
ติโสตกริสานิอุตคังปัตวายตาสิกขีสัจเจนะเมสโมนัตติเอสเม สัจจปารมีติปัตมังทานปารมีทานอุปปารมีทานปรมัตถปารมีทุติยังศีลปารมี อุปปารมีเนคัมมปรมัตถปารมีจตุตังปัญญาปารมีปัญญาอุปปารมีปัญญาปรมัตถปารมีปัญจมังวิริยปารมีวิริยอุปปารมีวิริยปรมัตถปารมีชัตมังขันติปารมีขันติอุปปารมีขันติปรมัตถปารมีสัตมังสัจจาปารมีสัจจาอุปปารมีสัจจาปรมัตถปารมีอัตมังอธิฏฐานปารมีอธิฏฐานอุปปารมีอธิฏฐานปรมัตถปารมีนวมังเมตตาปารมีเมตตาอุปปารมีเมตตาปรมัตถปารมี
สำเนียงใต้นะคะ สำเนียงใต้
ปรมัตถปารมีสมติงสปารมีไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากุศลสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริตธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกมะคาลิโก เอหิปัสสิโกสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังยัตตาริปุริสยุคาเนตาปุริสภุกลาเอสะภควโต สาวกสังโฆอาวนายโยภาวนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติสติโพจังคาสัตเตเตสัพพตัสสินามุนินาสัมมตคาถาภาวิตาพระวุฒิกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพตาเอกัสมิงกมาเยนาโตโมคัลลานันจะกัสสปังกิลาเนตุกิเตติสวาโพจังเกตัสเตทยิเตจะทังอภินันติสวาโรคามุจจิงสุตังกเนเอเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุสัพพตาเอกถาธัมมราชาปิเคลัญเย นาปิปีทิโทจุนตัตเทเรนตันเยวปนาเปตวานาสาตรังสัมโมติตวาจงาปาตาตัมหาวุตตาปิทานาโสเอเตนะตัจเจนะโสติเตโหตุสัพพตาปหินาเตจะอาปาตาตินันนัมปิมเหตินังมัคคาตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะตัจเจนะโสติเตโหตุสัพพตา ยันตุนิมิตังอวมังกลัญจะโยจามนาโพธกุณัตตัตโตปาปะกะโหตุสปินังกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนิมิตังอวมังกลัญจะโยจามนาโพธกุณัตตัตโตปาปะกะโหตุสปินังกันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนิมิตังอวมังกลัญจะโยจามนาโพ สักุณัตตัตโตปาปะกะโหตุสุปินังคันทังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุสักตวาธัมมรัตนังโอตตังอุตมังวรัง ปะอาวในยัง พุทธเทเจนะโชตินานัสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัตเมนตุเตสักตวาธัมมรัตนังโอตตังอุตมังวรังภลิลาอุปัตมนังธัมมเทเจนะโชตินานัสันตุปัตตวาสัพเพ พระยาวุปตเมนตุเตสักตวาสังกรัตนังโอตตังอุตมังวรังหาวนยังภาวนยังสังกตัจวัจเจนะโหตุเตจยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเหเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตจยมังคลังยังกินจรัตนังโลเกวิจติวิวิทัง พุทธรัตนังพุทธธรรมังนาติตัสมาโชติภวันตุเตยังกินจรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทธรัตนังธรรมธรรมังนาติตัสมาโชติภวันตุเตยังกินจรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทธรัตนังสังฆธรรมังนาติตัสมาโชติภวันตุเต โอมจากผู้ทะลุบาดาลธรณีท่านกุจะพลันจังไรอุบัติได้ปะไพรจังไรได้ปะพายความร้ายได้แก่พระธรณี สิทธิได้แก่ครูปฏิทิตวะโอมงการปินทุนาตังอุปันนังพระมาทปฏินามังอติกเปตุอากโตปัญจปตุมังสิตวานะโมพุทธายาติวันตนังสิโรเมพุทธเทวันจานาลาเตพรหมเทวตาหัตตยังนารายกันเจวาตเวหัตเตปรเมตุราปาเตวิสนุกันเจวาทัพพากัมมาพระทิติเมทัพพาพุทธานุภาเวนะทัพพาธัมมานุภาเวนะทัพพาสังฆานุภาเวนะทัตถาโสติภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยาตถาคตุสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชจโยนิจังสัพพะกัมมังภวันตุเบทัพพาสิทธิภวันตุเต สิทธิการิยาครูบาอาจารย์เอ้ยกูมาเสียกลอทะดอกลอกลอตั้งพวงกลอย้ายกลอล่วงกลอระนองกลอกำจำแกงเข้ามาประจำตัวกลอเมากลอมัวกลอมาประจำบอนกลออิดกลออ่อนกลอนอนไม่ลับกลอจับหัวใจกลอมาไงหนาวทั่วร้อนตีนเย็นเมื่อปลามันเป็นมันไงย้อยเนยไม่มีแรงกลอป้อมกลอแห้งร้อนดุมดุมเป้ากลอยาวกลอเรือนกลอปีกลอเดือนกลอคืนกลอวันให้รายจำกันกลอเรือกลอชวนกลอนากลอฟ้ากลอป้อนกลอที่ลับกลอที่นอนกลอป้อนกลอว่ากระไดใจคากลอมากลอไปปะกูตานยังไงกูกับลายพวกครูนี่ไปยได้จากาคาคางาจ้าจ้าจ้ายาสางาลาลังพุทธังปัสสะธัมมังปัสสะสังฆังปัสสะพุทธังศูนย์ธัมมังศูนย์สังฆังศูนย์อีศูนย์หาศูนย์กลอประมูลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายาทีนิสิงเอ การมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเตสัตตานาเกก็เชิญพระพุทธองค์ทั้งเจ็ดเสด็จมาทำการมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเตปัญจเพชรลุกันเจวาก็เชิญลงมาทำการมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเตจตุเทวาก็เชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่วันนี้ข้าพเจ้าจะตั้งพิธีทำการมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเต สัจจัตตาราชาก็เชิญพญาตังหกมาช่วยยกปปิดกกันไกลก็อย่าให้มีทุกข์ก็อย่าให้มีภัยก็ให้มีใจยามงคลใส่ลงในโมนามนวิจายาเตปัญจอินทราก็เชิญพระอินทร์ทั้งห้าพระองค์ท่านจงลงมาทำการมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเตเอกายักขาก็เชิญท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ยิ่งใหญ่คุ้มพีทั้งหลายยอมกลัวเกรงอำนาจทั้งสิ้นก็เชิญลงมาทำการมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเตนาวาเทวาสัพเพเทวาปิตาเทวาอาลวกากาโยปิกขังตลปตังสิตวาสัพเพยักขาปลายันติอัตตานเทวาก็เชิญเทวดาทั้งแปดทิศเทสถิตอยู่ก็รักษาในอ้อมเมฟ้าป่าไม้ดงดอนที่อยู่ในกว้างไกลสมุทรตัสนานครที่เป็นเทวดางารักคอยปิกกาจนอยู่ในเขาทิ้งก้อนต้นไม้เย้ยจงมาช่วยดับทุกไฟทุกเย้ยโรคร้อนไร้เครื่องแกนก็อย่าให้มีทุกข์ก็อย่าให้มีไฟก็ให้มีใจยะมงคลใส่ลงในโมนามนวิจายาเตปัญจาพรหมาก็เชิญพระพรหมทั้งห้าพระองค์อันได้ยินเสียงข้าพเจ้าร้องเชิญท่านก็อยู่ไม่ได้ท่านก็ลงมาทำการมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเตตาเวราชาก็เชิญพญาทั้งสอง อันครองราชสมบัติอันกาลปัตตาที่ราชยกมือถวายพระอุโบสถแก่พระพุทธองค์สัมมาสัมพุทโธก็เชิญออกป่าซึกุนาโลมองค์วนจาดอรคุณแพ้ไปตัวจักรวาลโนมนมัสการตัวสารพัดสัตตาติทายาตวันยาพระอรหังสุคโตภควาคว้าพระศาสนาวายแก่พระยามหากษัตริย์คุณพระมหากษัตริย์ทั้งสิบสองไม่ได้มุนมองเชิญมาทำการมงคลเชิญลงในโมนามนวิจายาเตอัตตาอรหันตาก็เชิญพระอรหันต์ทั้งแปดพระองค์ มีพระโมคคัลลาสารีบุตรเป็นข่าวก็เชิญพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายเสด็จลงมาในโมนามนวิจายเตปัญจพุทธานามามิหังข้าพเจ้าก็กราบไหว้พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์คือพระกุกุท่านโตพระกมนาคมพระกัสสปะพระสัมมนาโคดมพระศรีอริยเมตไตรก็ได้จากพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าองค์จงมาห้ามปรามผู้ปีปีตาราชตุตั้งพี่พูดและพี่พลายตั้งเปรทุรกายไม่ได้เกิดโรคและโรคางาหุ่นตั้งไล่ก็ง่ายแก้วปราดอุบาลจันได้ตั้งคุณและใจเตเข้าใจมาแต่เบื้องต่ำและเบื้องบนตั้งคุณพี่และคุณคนตั้งฟ้าตาลงและอาท่านก็ฟังวายติดง่ายปัญจพุทธานามามิหังทิฏฐิกิจจังทิฏฐิกัมมังนิจังเชโยยาละลายพุทธาทุนายนาระงับง่ายวาทุวาทุราพุทธาจุนยาสว่างาสว่างายพุทเตจตากระปะปุณณัสสะอเนกเตโชตัมเมจตาปะหุทุกังวันนังละปันติเมสังเกจตายุโยกุลาจักวาลาจยามหาจยาทุกังวนตุพุทธังปัจจากามิธัมมังปัจจากามิสังฆังปัจจากามินะโมพุทธายานามาปาตาอิกาวิติมาอามุนาทุนโมทุนพุททุนตาทุนยาทุน ไฟพิบัติกลอรายประชาเดียตั้งมูลหลักลายง่ายทุนไปด้วยนะโมพุทธายะอาระอัมอือพุทธังประสิทธิติเบธัมมังประสิทธิติเบสังฆังประสิทธิติเบ ยังกินชีวิตตังอิตวารังวาสักเกตุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอติตตาคเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยตัจจกาจักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตติกินจีธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเตโตปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนวิจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตตตังปตัตถาจัตถา
ไม่น่าเมมจนเต็ม
นิเอตานิยุคานิโหติเตตักขินายาสุกตัตถสาวกาเวเทสุทินนานิมาปลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามานัสสะตันเอนะนิคามิโนโคตมะสาธนามิเตปฏิปตาอมตะอมตังวิกายลตามุตานิพุติงคุญจมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะตัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภวัตมิงเตกีนะปีจาอาวรุเนจันตานิพพันติทีรายตายัมปฏิโภอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะตัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาภวัจิโตสัพพเวรมติกันโตยถาทิโป จานิพุทโธ ปาหุงสังอัตมาปินิมิตตาวุทันตังคลีเมกลังอุติตโกรัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตจะสัพพวตุเตจยมังคลานิ มาราติเรกมปิยุจิตตปรัตติงโคลัมปนารวกมะกมตัตยักขังกันติสุตันตวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาราติริงจวรังอติมัตตภูตังทาวกิจักมัตเนวสุตารุนันตังเมตัมปุเตกวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกกมติงาตสุตารุนันตังเมตัมปุ
ดีกว่านั่งโป๊ ดีกว่านั่งโป๊ จะได้แหกเต็มที่
ทาวันติโยจนะปะตังคุลิมาลวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตตมุตรังเอวกัปปินิยา กินจายตุกวัจนังจนกายมัจเจสันเทนะโสมวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวัตเกตุวาทาวิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันตปุจกังวิพุตังมหิติงพุเตนะเทระปุจเกนะตมาปยันโตอิตุปเตสวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิงัตตังพระมังวิสุทธิยุติมิติปกาปิตานังญาณากเตกวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลังอัตถคาตาโยวาจโนตินาติเนสระเทมตันติอิตวานันเนกวิวิตานิจุปัตตวานิโมกังสุขังอติกมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโตหิตายสัพพปานินังภูเรตวาภารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตสัพเพ
ตามหาตีบอกตี
ไอ้ตีนะไอ้ตีพี่มีแต่ไลน์ไลน์มันมันไม่มี
เนี่ยก็มีเออ
เออเพราะเบอร์โทรไม่มีแต่ไลน์มันมันละ
ก็ไม่มีเออได้หมดแล้ว
ไลน์มันก็ รับไม่ได้ไลน์มันแน่ตี
ถ่ายถ่ายไว้ดิฮัลโหลฮัลโหล ปิดให้จอดเราถ้าไม่มี
อืม
ไม่ไม่แต่เดินต้องวนออกไปขึ้นชั้นหนึ่งซึ่งผมบอกไว้แล้วเดินเดินจอดชั้นหนึ่งได้มันน่าจะจอดได้เอง ใช่ต้องวนข้างหลังขึ้นออมออมใต้ต้นโนดอ่ะ เออเก้าเก้าวนอย่างเดียว ขอลายเซ็นหน่อย เออ ไปพวกเราอยู่นะน้องหนึ่งบอกทางพี่ก็หน่อย คนบ้านเรา อยู่ข้างล่างอ่ะจะประสานยังไงเขาจะจอดรถประสานที่จอดชั้นหนึ่งไว้แล้ว เชิญเชิญครับ
ถ่ายเปล่าเปล่าถ่ายเปล่า
ไม่เอาไม่เป็นไร
ท่านบงศรีสวัสดีครับ ผมเห็นท่านเลยรีบไปตามเลย ชีวิตดีดีครับ การต่อกันสักหน่อยไหม
เข้ามาแล้วออกไปแล้ว
ผมไม่เห็นได้ไง
ยืนหลังเนี่ย
ไม่มันได้เข้าหัวได้แล้วครับ
ได้รับแล้วก็ออกไปแล้ว
ผมไม่ทันเห็น
ผมอยากได้ ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
ไอ้นี่เขาให้เราไหม ไอ้นี่เขาให้เราไหม
ของเราของวัดของของของที่ที่
คิดว่าเขาให้เรา เดี๋ยวดูเลข
เดี๋ยวเลขตัวเลขทะเบียนรถเลขป้ายแดงนะด้วย
นะโอ้โหเอาป้ายแดงด้วย เดี๋ยววิ่งไล่ตามเลย
สองศูนย์เจ็ด